เฮ้ย จะเข้าไปทำอะไร
อ๋อ คุณหมอให้ผมมารับคุณนุชกันดาไปเอ็กซเรย์ปอดนะครับผม
คุณนุชถูกยิงที่ไหล่ ไปเช็คอะไรที่ปอด
อ๋อคือตอนที่คุณหมอมาตรวจนะครับผม คุณนุชกันดาเขาบอกว่าไอเจ็บคอนะครับหมอก็เลยว่ากลัวจะเป็นหวัด2009ครับผมก็เลยให้ผมเนี่ยพาคุณนุชกันดาไปเอ็กซเรย์ปอดโดยละม่อมนะครับผม อ๋อพี่ครับผมว่าอย่าช้าเลยครับถ้าช้าเนี่ยอาจตายได้นะครับพี่ คุณหมอให้ผมมารับคุณนุชกันดาไปเอ็กซเรย์ปอดนะครับ เชิญเลยครับเชิญเลยครับครับผมค่อยๆนะครับค่อยๆลงนะครับ นี่ครับผมใส่รองเท้านะครับผมเชิญเลยครับผม ครับผมเชิญเลยครับนี่วางเท้าเลยครับผม นั่นแหละขอบคุณมากครับผมนะครับเอ็กซเรย์ปอดกันนะครับผม
เดี๋ยวเก็บให้ครับ หายไปไหนแล้ววะ
มาแล้วครับอาปาแจ
คุณพระเดช
เป็นยังไงบ้างครับ
ฉันใกล้หายดีแล้วค่ะ คุณไม่ต้องเป็นห่วงนะ แล้วคุณล่ะคะคุณเป็นไงบ้างอะ คุณหายไปเลยอะ
ผมก็อยากเจอคุณอยู่ทุกวันนะครับ แต่ผมทำตามใจอยากไม่ได้ ถ้าขืนพ่อคุณรู้อ่ะ ผมจะได้โดนหนักกว่านี้อ่ะ
ทำไมอะคะ คุณพ่อฉันทำอะไรคุณเหรอ
เออ ก็นิดหน่อยอะครับ คือผมถูกสั่งพักราชการนะครับ
จากใครบางคนที่เธอไม่ต้องสนใจ จากความห่วงใยที่มีให้เธอเท่านั้น ไม่ต้องรู้ที่